ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหะระติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจะโลกา จะโลกะธาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสักกัจจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะ เอตะทะโหสะ อะยังอะยังโขภควาสักเกสุวิหะระติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจโลกะธาตุหิทะเทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังกัจจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควตาเตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปันปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะทะโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมสัมมินชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะตะสังขันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตลาภิกขโวสมาทะหัสสุง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิขะเหตวา อินทลิยานิลักขันติปฏิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเก สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เฉตวาขีลังเฉตวาปรีขังอินทะ ขีลังโอหัจจะมะเนชา เตจรันติสุทธาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อะทะโขภควะ ภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตัมมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขเว ภะวิ ภะวิล ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิตสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทเทยิเทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจันปัจปัจจัสโสสุง ภะคะวะตา ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสันลีนาโลมะหัง สาภิสัมพุโน โอทะตมนะสาสุทธาวิปสันนะมนาวิลา ปิญโยปัญจสเตยัตวาวะเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาปุ สัมปาตุละหุญาณังอมนุสสะ สานะทัสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันทะนันตมัทธขุงทิสาสัพพาปุตตา อะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวาจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตะ ยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สหัส ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิละติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสสามิตตาปัญจะสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชะคะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปริปยิลุปาสติ กุมพิโลราชะคะหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตถะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตาปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวะวิลุโหตปปะสาสติ กุมพันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันนะมันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานัง อาอาธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัถะรัตโถทักขิเนนะวิลุหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตจตุโลทิสา ทันทัตทัตทันละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนตุเวเตนตุวิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุขันขันตุนิขันตุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคัมจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพิลูสุริยวัชชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูอะถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชชกา กัมพลัสสตาลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทถะรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชา ปักขี วิสุทธจักขู เวหายะสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตตลา สุปันนา อิติ เตสะนามัง อะภยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สัณหาหิ วาจาหิ อุปะวะหะยันตา นาคาสุปันนา สรณะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวิชิระหัตเถนะ สมุทธัง อสุราสิตา ภาตโล วาสะวัสเสเต อิทธิมันโต ยสัสสิโน กาละกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปะจิตติสุจิตติจะ ปะหาราโทนะมูจีสหะสตัญจะภลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุภัททมุปาคะมุง สมะโยธานิภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโย ตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนตูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปปุลักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตา นักขัตตานิปุลักขิตวาอาคูมันทะพะลาหกาวะสูนังวาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาลิวะ อลิ ทกาจะโลชาจะอุมมาปุพพะนิพาสิโน วรุณาสหธัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวะ วาสะวะเนสิโก ทะเสทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุมานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะละโยเทวาเย จะโลหิตวาสิโน ปาละขะมหาปาละขะอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สะทามัตตาหาระคชามิสกาจะยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิกาดุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะละติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตา ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันามันนามันนะวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะ ปวุฏฐชาติมัคขีลังโอคะตินนะนะมามะนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอิสิตาติตัง สุปัมมาปะละมัตโต จะปุตตาอิทธิมัตโตสหะ สนังกุมาโลติโสจะโอโสปาคะสมิติงวะนัง สหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมะทิฏฐิ มหาพัมมา พิติ ทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสะมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสลาอาคูเปปัน ปัจเจกะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาลีโต ปริวาลิโต เตสัพเพ อภิกันเตสินเทเท เวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะทะพันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุโว สมันตาปะริวาวาเลทะมาโวมุญจิตตะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอปาอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกัตตวาเพ ละวัง ยะถาปาวุสโกเมโขธนะยันโตสวิชชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวาจักขุมา ตะโตอมันตะ ตะโตอมันอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะ สังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเทติสาวกาเตชเนสุตาติ